สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของศุกร์วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์จ้าสำหรับนิเคอิและก็ฮั่งเส็งของเฮาเนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบหกจ้าฮั่งเส็งวันที่สิบหกรอบเช้าเก้าแปดวิ่งรูดจ้าผลห้าหกแปดสำหรับห้าหกแปดโอ้โหแนวทางมาเต็มๆเลยเนาะเด่นหารูดหาของเฮาอยู่บ่ายจ้ามามาออกสามตัวบนเนาะลักลอยจ้ะลักลอยของรอบเช้าจ้ะห้าแปดหกเต็มเต็มรอบเช้าสามตัวบนจ้ะแต่ว่าหาหกหกหาบริจับให้เนาะอ่าสำหรับหกแปดแนวทางมาตัวเดิมตัวละนี่เนาะวันที่สิบสิบห้าถ้าจำบ่ผิดก็มาหกแปดอีกเนาะจ้ะโอ้ยแนวทางมาตัวเดิมถือว่าโชคดีไปเนาะจ้ะวันที่สิบหกมื้อนี้จับหายตัวเดิมแปดหกจ้าคักมาแต่ตัวเดิมสำหรับหกแปดเข้าแปดหกจะเน้นผิดตัวเมื่อวานว่าสิเน้นอยู่แล้วตัวเดิมแปดหกแต่บ่ได้เน้นมาได้อีกเด่นแปดวิ่งหลุดแปดมาจ้าล่างหกหนึ่งผ่านไปสำหรับรอบบ่ายสี่กับห้าผลผ่านไปเนาะคือผลคือสองแปดเก้าล่างแปดสองโอ้โหแปดไหลยาวตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยเนาะแบบนี้สรุปอย่างเดียวเลยเนาะจ้ะสามารถแบบนี้สำหรับรอบบ่ายของเฮาอยู่รอบเช้าเนาะรอบเช้ามาออกรอบบ่ายเต็มๆเลยแปดเก้าแปดสองโอ้โหทั้งเด่นแปดเด่นเก้าทั้งตัวประกบคู่แปดสองแปดเก้าตายตายเลขออกแบบนี้อ่าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแนวทางของเฮาตัวประกบคู่นี่คือมารอบเช้าจากตัวเดิมแปดหกหกแปดจ้าตามนี้เลยโอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่าสิจับทางยากเด้อฮั่งเส็งมาแบบนี้ถ้าจับได้ถือว่าปังเนาะเลขเด่นเลขไหลมาจ้ะสำหรับวันที่สิบเจ็ดตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่สิบเจ็ดนี่แนวทางแต่ละแนวทางรู้สึกว่าสิทรงเงียบแล้วจ้ะเพราะว่ารัฐบาลไทยออกผลเนาะชนกันคักชนกันแน่ออกตรงกันคักเนาะวันศุกร์วันที่สิบเจ็ดทั้งลาวพัฒนาทั้งหุ้นอีกเนาะจะหุ้นกับหุ้นนี่แค่อีกหุ้นฮั่งเส็งฮานอยอีกเนาะจ้ะโอ้โหอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะสูตรแรกนี่คือลงให้ไปตั้งแต่วันที่สิบหกถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามนะสำหรับสายด่วนหกคูเดรัฐบาลไทยเจอกันวันที่สิบเจ็ดจะตอนเช้าจ้า สำหรับ ฮั่งเส็งวันนี้รอบ รอบเช้าจะเด่นไปที่ หก เจ็ดจ้ะ ใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่เด่นหกวิ่งลูดหก หกหนึ่ง หกสอง สำหรับ หกแปดนี่ขอผ่านละกันเนาะเมื่อนี้ตัวประกบคู่หกแปดกระเด็นอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าขอผ่านจ้ะเมื่อนี้เพราะว่ามาสองวันติดแล้วเนาะ ว่าที่สิมาตัวเดิมอีก สองวันติดอะเด้อ เจ็ดแปด เจ็ดห้าจ้ะ สำหรับรอบบ่ายให้ไปที่เด่น เก้า ศูนย์ วิ่งลูดจ้าจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกเก้าแปดจ้ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ ฮั่งเส็งรอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าสองเก้าหกจ้ะ หกเก้าหกสอง รอบเช้า เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์วันที่สิบเจ็ดวันสุดท้ายมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฟังนะไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามมาจะจังได้ก็ให้รับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางค่ะมีเขามีรูดรถจำมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะจะรุ่นหลายแนวทางก็ขอให้ปังๆทุกแนวทางเลยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า